อ่าเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องเล่นเสียงบอร์ดนะครับ ตอนที่ 2 ก็ตอนแรกเรา เล่นเหมือนกับการเกานะครับ มีการเคาะลงบนสาย นะฮะคราวนี้เนี่ยจะเป็นการดีดเลยนะฮะใช้ pick ดีด ก็เดี๋ยวผมลองดีดให้ดูก่อนนะครับ เอา chord เนี่ย มาจากเพลง Price Tag นะครับ ก็มี สี่ chord ง่ายๆ มี chord F A minor นะครับ D minor แล้วก็ B flat แต่เดี๋ยวผมจะกดเป็น B flat major เจ็ด นะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยบอกว่ากดไง อันนี้ดีให้ฟังก่อนเป็น นะสังเกตว่าจังหวะมันจะน่าน่าโยกตามนิดหนึ่ง มันจะดูคึกคักนะครับ คึกคักกว่าแบบที่เรา เล่นไม่มีเสียงบอร์ดนะครับ ก็จะเป็น ถ้าแบบไม่มีเสียงบอร์ดจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าแต่ไม่ใช่ว่าแบบนี้ไม่ดีนะครับ ก็คือเอาไว้ให้เป็นทางเลือกกันนะเผื่อเราต้องการท่อนที่มัน อยากให้คนดูสนุกตามอะไรอย่างนี้เราก็เล่นให้มันมีเสียงบอร์ดไป นะถ้าเกิดอยากให้เป็นท่อนเหนื่อยๆและท่อนที่ยังไม่พีคอะไรเงี้ยเราก็เล่นให้มันธรรมดาไปไม่ต้องบอร์ดก็เป็น อ่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็วิธีทำนะครับ เราเริ่มจาก chord F ก่อน นะครับการเล่นเสียงบอร์ดเนี่ย chord ทาบเนี่ยจะเล่นได้ง่ายกว่านะครับ ก็จริงๆหลายคนอาจจะถนัดอยู่แล้วนะฮะเสียงบอร์ด ก็อ่าเราลองจับ chord F ครับแล้วลองดีด นะครับทีนี้การทำให้มันบอร์ดก็คือเราผ่อนแรงครับ ไม่ต้องกดยกนิ้วขึ้นนิดหนึ่ง แต่ให้นิ้วเนี่ยวางอยู่บนสาย ทุกสายนะครับ ก็ไม่ต้องแบบว่าหลุดออกจากสายนะครับลองอีกทีเป็นอย่างนี้ครับ ดีดแล้วก็ผ่อนแรง อ่า มันจะให้เสียง chord ที่เป็นเสียงสั้นนะครับ อ่ามันจะดูกระชับกระชับ อ่า chord ต่อมา A minor ครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราลองดีด แล้วเราผ่อนแรงที่นิ้วที่กด สังเกตว่ามันยังไม่เงียบครับ มันยังเหลือสายห้าอ่าเพราะว่ามันมีสายเปิดนะครับ แล้วก็สายหนึ่งด้วย อ่าสายหนึ่งมันเป็นสายเปิดนะครับ ทีนี้เราทำไงดีนะครับ เราก็ต้องเอียงนิ้วช่วยหน่อยครับ จากที่เราผ่อนแรงนิ้วที่กดอยู่ปุ๊บ เราเอียงลงไปแตะมันหน่อย อ่า ให้มันเงียบ อ่า อาจจะฝึกทำแยกกันก่อน ยกผ่อนแรงก่อน แล้วก็เอียง ก็คืออาจจะใช้การกระดกข้อมือนะครับ นี่นะครับ อ่า ถ้าคล่องแล้วก็อาจจะทำพร้อมกันเลย อ่า ถ้าเกิดใครยัง อุดสายไม่หมดเนี่ย มันยังมีบางบางทีสายห้ายังดังอยู่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องซีเรียส เอาที่พอได้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยไปปรับเอา บางทีเวลาเล่นจริงก็บางทีผมก็อุดไม่หมดทุกครั้งหรอกนะฮะ อ่า ต่อมา chord D minor ครับ D minor ก็ทำเหมือนเดิมครับ คราวนี้นิ้วโป้งต้องช่วยหน่อยก็คือสายสี่ อ่า ต่อมา chord B flat major เซเว่นนะครับ ก็จะเป็น นิ้วชี้ทาบไปก่อนครับช่องหนึ่ง แล้วนิ้วนาง สายสี่ช่อง สามครับ นิ้วกลางสายสามช่องสอง นิ้วก้อยสายสองช่องสามครับ อ่า อันนี้ chord ทาบก็บอร์ดง่ายอยู่แล้ว อ่า เดี๋ยวผมลองเล่นสัก chord หนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเล่นช้าๆให้ดูนะครับ สมมุติเริ่มเป็น F อ่า ก็มือขวาเราจะดีด ดีดไปเรื่อยนะครับ คือลงขึ้นลงขึ้นสลับกันไป ถ้าคิดเป็นทฤษฎีหน่อยก็คือเล่นส่วนคาเบสสองชั้นอะไรเงี้ย มันหมายความว่า หนึ่งจังหวะดีดสี่ทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า แต่ว่าจังหวะแรกเราอาจจะให้มันยาวนิดนึงก็คือไม่ต้องสับก็ได้ ที่เหลือเราก็สับไปนะครับ ก็เป็น น่าลองใหม่ อ่า chord chord F ก็คือผมเล่นอย่างนี้ครับ จังหวะที่สองผมจะเน้นหน่อยนะให้มันดังหน่อย อ่า แล้วก่อนหน้าจังหวะที่สองอาจจะมีดีดขึ้นนิดนึงเป็น นะฮะ เอาใหม่ครับ ช้าๆ อ่า สังเกตว่าเราจะใช้ตรงนี้นะครับ พอดีดจังหวะที่สองเสร็จ เราจะทำให้มันเงียบนะครับ อ่า ก็จะเป็น ต่อมาจะเป็นการดีดโดยที่มือซ้ายยังบอดอยู่นะครับ ก็จะเป็น อ่าต่อมาเป็นการดีดขึ้น อ่าพอขึ้นเสร็จเราก็ให้มันเงียบด้วย อ่า ก็จะได้ อ่าสองครั้งนะครับก็เป็น ต่อมาคือขึ้นลง ก็จะได้ อ่า จังหวะพวกนี้นี่เอาไว้แค่เริ่มต้นนะครับพอเราเริ่มคล่องแล้วเนี่ย เราไปปรับเปลี่ยนเองได้ตาม feel เลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมดีดช้าๆไปเรื่อยๆนะครับให้ลอง จับจังหวะกันให้ได้ก็เป็น อ่ามือขวาอย่าลืมใช้ข้อมือนะครับถ้าใช้แขนนี่ มันจะมันจะยากมากครับ ใช้ข้อมือให้พิวๆอย่างนี้ครับ อ่าลองใหม่ครับเป็น อ่าช้ากว่านี้อีกครับเป็น อ่าทีนี้เราก็ไปลองปรับใช้กับอีกสาม chord ที่เหลือนะฮะถ้าสมมติ A minor ก็ มือต้องมือซ้ายต้องทำงานหนักนิดหนึ่งนะครับต้องเป็นคอยกระดก นี่เป็น อ่าดีดเหมือนเดิมนะครับมือขวา อ่าต่อมา D minor ครับ อ่า ต่อมา B flat major เซเว่น นะครับ อ่าพอเล่นเร็วๆต่อกันก็จะได้อย่างนี้ครับ อ่าก็ลองไปปรับใช้กันดูครับ อ่าสุดท้ายนะครับอย่าลืมเว็บผมนะฮะเข้าไปเยี่ยมชมกันได้ hutty dot weebly dot com นะครับมีทั้งบทเรียนมีทั้ง backing track เยอะแยะเลยนะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ได้นะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อกันก็ได้นะครับขอบคุณครับ